สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายวันที่ 29 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม สำหรับงวดที่แล้วครับผมนะ งวดที่แล้วก็ไม่มาเหมือนเดิม หลุดเหมือนเดิมนะ หลุดยาวเลย ขอโทษขออภัยด้วยครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนา ไม่เข้าเลย เดี๋ยวเรามางมกันต่อนะ งมต่อเลย หวยลาวพัฒนาครับผมเด่นวันนี้ก็ นี่เลย 4 กับ 5 4 กับ 5 นะครับ ก็จะมี 48 48 49 4 41 ส่วน 5 นะครับ ก็จะมี 52 คงไม่มา 58 ตัวเดิมนะ 52 59 แล้วก็ 51 ตัวกันนะครับ ก็จะมี 4 0 50 47 แล้วก็ 57 ตัวฟันนะครับ ตัวฟันนะก็ 5ไหม เอา4ดีกว่า ตัวฟันนะครับเป็นเลข4ตัวเน้นก็จะมี 48 49 41 แล้วก็ 59 นะ 59 48 49 41 59 นะครับผม หวยลาวพัฒนานะครับผมเลข2ตัวนะจบไปแล้ว ขอให้มี4กับ5มา ต่อไปนะครับก็จะเป็น เลข3ตัวนะครับผม เลข 3 ตัวก็จะมี 489 481 480 491 490 แล้วก็ 410 นะเน้นที่เลข 4นะมาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้จะเข้าไหม งวดนี้จะมาไหม ก็ขอให้มานะ ต้องมาได้แล้ว หวยลาวต้องมาได้แล้ว ต้องเข้าได้แล้ววันที่ 29 เนาะนะขอให้มีขอให้มา 4 กับ 5 ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ